โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจัด ไอ ดี สวยเป็น ไอ ดี ล่าเพชรนะครับ มาขายให้นะ ก็ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะครับ ตัวนี้การ์ดโหดเยอะมากนะ ก็ จะเป็นตัวที่ล่าเพชรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก็จะมีไปรษณีย์เลอบังนะครับ มีเขาคาซัต ซากุระดีมิเตอร์ มาเตอร์บีโธเฟน สวีทลูเซีย แชมเปี้ยนมิเนวา เนวนาปุกนะครับ แรปเปอร์ มีเลอบัง จี้ตรงสายเลยนะครับ นี่ก็เป็นสายล่าเพชรนะ จี้หลักครบครันเลย เวร่าปุกนะครับ มูฮุน อ่า เป็นตัวโหด พระสุธนก็มี มีรีมัสด้วย การ์ดมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูนะ ใครที่กำลังหาดีลงลีกเพชรอยู่นะ ตัวนี้แนะนำเลยนะครับ คุ้มๆเลย ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ถ้าเทียบกับของนะ เพราะว่า จี้นี่คือแบบ ตรงสายมากๆนะครับ คือเล่นได้กับทุกตัวละครนะ จะล้มละลายวิกตอรี่ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยว พาไปดูจี้นะ ก็มีหมวกสงกรานต์ให้นะครับ หมวกลา ป้ายไม่ขายสองอันเลย หลุมดำมุด เนี่ยคือจี้หลักๆมันเยอะมากนะครับ เนี่ยแปนท้องฟ้าก็มี นวมชกองดูดนะ แจ็คแพ็คเคาน์เตอร์ ก็มีประมาณนี้นะครับ จี้หลักๆ มีออฟแรด้วยนะ เป็น กู้เงิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในจี้นี้ เมื่อกู้เงินนะครับ ได้รับเพิ่ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากมาเบิลที่กู้ ก็คือออฟแรแบบว่าโกงเลยนะ เวลาเราล้มละลายเนี่ย เรา เรากู้เงินนะครับ เราจะได้เงิน คืนมาเยอะมากๆ เดี๋ยวดูออปชันนะครับ เดี๋ยวจิ้มให้ดู ถุงมือไททัน แจ็คแพ็คเคาน์เตอร์นะครับ ออกเกาะ ปันจรวดเวล่าก็มี สมุดบัญชีแลกเปลี่ยนนะ ตัดนางฟ้าในองค์ดูด เข็มเจาะฟอง ป้องกันห้าสิบ นวมชกนะครับ จี้ดีมากเลยนะ อันนี้ก็เป็นจี้เซตฮาโลวีนนะครับผม แปนท้องฟ้า เบิ้ลยี่สิบแปด ป้องกันห้าสิบ ตัดนางฟ้า ไกด์วังใต้สมุทร อันนี้ออฟกู้เงิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อืม ก็ จี้ออฟสวยนะครับ สวยมากๆ ก็พร้อมล่าเพชรนะครับผม ที่เหลือก็ไป ปั้นตัวใหม่ๆเอานะ จี้พร้อมเล่นแล้วนะครับ นี่ป้ายไม่ขายสองอันเลย สวยๆ หมวกลาก็มี ออกเกาะ แล้วก็หมวกสงกรานต์นะครับ เป็นออฟ ตัดนางฟ้า ก็ ต่อไปดูลูกเต๋านะ เป็นเต๋าใหม่นะ ใครที่สนใจซื้อนะครับ ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย ก็ทัก เฟซบุ๊ก ผมมาได้เลย